Everybody was kung fu fighting. Those cats were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing. Here comes the big boss.
สวัสดีครับ
On.
นี่คือรายการเพศศึกษา 25 น.นะครับดำเนินรายการโดยผมกังฟู
เพศศึกษา 25 น. ค่ะ
ไทยเพย์บอย แล้วก็
มิ้น ทอฝันค่ะ
ทุกคืนนะครับ ตั้งแต่เวลา 5 ทุ่มครึ่ง
ถึงเที่ยงคืนครึ่งค่ะเป็นประจำนะคะ
เราพบกัน เป็นประจำแล้ววันนี้
ค่ะ ก็เป็นวันอังคารที่
วันที่
7 ค่ะ มกราคมนะคะ พุทธศักราช 2557 ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะร่วมรายการกับเราได้นะครับด้วยการโทรศัพท์
ค่ะ
นะหรือทาง SMS
ค่ะ
ก็ได้นะครับ
ค่ะ
น้องมิ้นบอกเบอร์โทรเลย
ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกับทางรายการได้ค่ะ ที่เบอร์นะคะ 02 ค่ะ 934 9258 9 SMS นะคะ พิมพ์ M ค่ะ เว้นวรรค ส่งข้อความมาที่ 4838377 ค่ะ
ก็ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่ารายการนี้เป็นรายการของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่จะโทรเข้ามาร่วมกันนำเสนอร่วมกันที่จะให้สาระให้ข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องราวความรักก็ได้เรื่องเพศก็ได้เรื่องการครองคู่หรือการใช้ชีวิตอะไรต่างๆได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้เราถือว่าเรามาแชร์กันแล้วเรามาจอยกันเพื่อให้สาระแล้วก็ให้ความรู้ กับคุณผู้ชม อีก เป็นหลายหลายท่านที่จะได้รับรู้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ น้องมิ้นเห็นไหมว่าทุกวันนี้
ค่ะ
ความรุนแรงทางครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
นะ ที่ขึ้นเป็นข่าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
ผัวฆ่าเมีย
ค่ะ
เอาปืนยิงหลายรายเลยนะเมื่อวานนี้กับวันนี้ก็หลายรายเลยที่ขึ้นเป็นข่าวเนี่ย
ค่ะ
มันเกิดจากอะไรรู้ไหม เกิดจาก ความคิดที่พ่ายแพ้
รู้สึกตัวเองด้อยค่า
ไง
ค่ะ
มันคิดอย่างนี้คิดผิด เหมือนกับความรัก
ค่ะ
พอคิดแล้วมันเหมือนกับว่า เขาไม่รักเรา กลัวเขาไปเป็นอื่นก็ อย่าง ผู้ชายอายุ
ค่ะ
59ผู้หญิงอายุ50 53หรือ 54ดูสิ
ค่ะ
เรียกว่ากลัวฝ่ายหญิงจะปันใจไปให้คนอื่น ทะเลาะกันก็เอาปืน ยิง แล้วมันกลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นสร้างตาบาปให้กับลูกเต้า เยอะเลยตอนนี้ปัญหาเนี่ยเยอะเลยที่ฆ่าถ้ายิงลูกด้วยยิง เมีย ยิงตัวเองด้วยอะไรเนี่ยแต่เนี่ยข่าวนี้ติดทุกวันทุกวันเลยนะ
ค่ะ
ฟังแล้วดูแล้วเศร้าใจจริงๆก็บอกไงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ความคิด ที่ว่าตัวเองพ่ายแพ้เนี่ยไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นการคิดแพ้อย่างสิ้นคิดถึงกับกล้า ทำร้ายกล้าฆ่ากล้าอะไรต่างๆขึ้นมาพอสมมุติว่า ยิงฝ่ายหญิงฝ่ายเมียยิงเสร็จปุ๊บเนี่ยตัวเอง รู้ว่าเป็นความผิดแล้วไง
ค่ะ
พอสะดุดใจได้รู้ว่าความผิดแล้วก็เลยต้องยิงตัวเองด้วยไง เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วบางทีบางคนเนี่ย คิดพ่ายแพ้ตัวเองปุ๊บไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ
ค่ะ
การงานหรือว่าครอบครัวอะไรพอคิดถึงความพ่ายแพ้ของตัวเองปุ๊บ
ความล้มเหลวของตัวเองค่ะ
ใช่ ยิงลูก
ค่ะ
ยิงเมียแล้วก็ยิงตัวเองดูสิ
ค่ะ
มันอะไรที่มันเป็นกันแบบนี้เนี่ย คนที่ ไม่ถึงจังหวะนั้นไม่รู้หรอกนะ อย่าไปคิดนะว่าคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยคิดอยู่ดีๆเนี่ยบางทีอารมณ์วูบหนึ่งไปเหมือนกันนะน้องมิ้นเคยคิดไหมบางทีว่าไอ้ความรู้สึกไม่
ค่ะ
เราเป็นความรู้สึกจริงๆว่าบางทีคิดแล้วแหมมันน่าเบื่อหน่ายนะเห็นไหมเคยคิดไหมใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นส่วนที่ทำให้คนเราเนี่ย ทำไมจะต้องไปถึงจุดนั้น นี่คือสิ่งที่ความเป็นมนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยในชีวิตของมนุษย์เนี่ยต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน
ค่ะ ค่ะ
บางคนบอกว่า แค่หายใจก็ยังเหนื่อยเลย นะแล้วจะไปต่อสู้กับอะไรอันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ อือฮึ
เอาคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ลองดูว่าไอ้สิ่งที่ท่านเคยพบเคยเห็นหรือเคยรับรู้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องไอ้ที่ผัวฆ่าเมียเมียฆ่าผัว
ค่ะ ความรุนแรงทางครอบครัว
ทางรุนแรงต่างๆเหล่านี้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเคยคิดเคยมีประวัติเคยรู้เคยอะไรโทรเข้ามาแจ้งกันหน่อยสิครับโทรเข้ามาบอกบางทีอาจจะได้ข้อมูลอาจจะได้สาเหตุแห่งการนั้น
ค่ะ
อย่างน้อยเราก็ได้เตือนสติกันเราก็ได้ ทำไอ้สิ่งเหล่านี้ให้มันเป็นที่ชัดเจนกับการที่เราจะรับรู้กับสิ่งเหล่านี้นะครับลองดูนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับกับตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เราน้องมิ้น เข้าใจไหมว่าอย่างที่อาบอกนะว่า ความรักในปัจจุบันนี้
ค่ะ
คนรักไม่เป็น รักแท้คือ
เสียสละ
รักแท้คือการเสียสละ
ค่ะ
บางทีเรารักเขา แล้วเขาจะไปได้ดี เอาสมมุติว่าเอาสมมุติเลยนะว่าเอารักอยู่กับเราอะเรารักเขาเขารักเราก็จริง แต่ฐานะ ความเป็นอยู่มันระดับนี้ แล้วเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปได้ดีกว่าที่อยู่ในระดับอย่างเราอย่างนี้
ค่ะ
ถ้ารักแท้ ต้องเสียสละ
ค่ะ
ต้องให้เขาไปแต่ สังคมบ้านเราไม่ได้ ใคร เรารักแล้วจะต้องอยู่กับเราเป็นตายก็จะต้องไอ้นั่นกับเราเสียสละไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้จากเราก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้
ค่ะ
จากไปมึงตายว่ากันงั้นเลย เนี่ย ไอ้สังคมเราเลยเป็นความรู้สึกว่านะ จริงๆแล้วเนี่ย มนุษย์ผู้หญิงมนุษย์ผู้ชายเนี่ยมีเกลื่อนโลกไปหมดเลย
ค่ะ
พ้นจากคนนี้มันก็ยังมีคนใหม่ต่อไปได้ ในสิ่งเหล่านี้นะ แต่ทำไมล่ะไอ้เราใช้ความรักเนี่ย รักไม่เป็น
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้นะ ไอ้เด็กวัยรุ่น เห็นเขารักกันนะไอ้ความรักของเด็กวัยรุ่นเนี่ย
ค่ะ
เรามองดูแล้วนะจริงๆแล้วเขารักไม่เป็น เขารักแค่ความสนุกรักแค่ความ กระตือรือร้นในวัยในอะไรต่างๆเขามากกว่า
ค่ะ
แล้ว ปรากฏ เรื่องราวต่างๆมากมายขึ้นมา มันไม่ใช่เรื่องของความรักแท้เลย
ค่ะ
รักแท้คือการเสียสละต้องจำเอาไว้เลยนะครับ แล้วหลายสิ่งหลายอย่างบางทีเรื่องราวของการปกครองการครองคู่การใช้ชีวิตเนี่ย ก็จะต้องรู้จักในการประเมินประมาณกำลังตัวเอง แล้วก็จะต้องเข้าใจตัวเองด้วย อย่าใช้ อารมณ์ชั่ววูบเดียวในการตัดสิน ไม่มีความรักไม่มีความมุ่งมั่นอะไรที่จะพ่ายแพ้อย่างเดียวหรอกครับ เพียงแต่เรายอมไหมที่จะเสียสละยอมไหมที่จะเปิดทางเปิดโอกาสให้คนอื่นเขาได้นั่น
ค่ะ
บางคน รักกัน เจียนตายว่ากันอย่างนี้เถอะอยู่กันมา 10-20 ปี ก็ยังมีปัญหาก่อเรื่องขึ้นมาอีกจนได้หึงหวงขึ้นมาอีกจนได้
ค่ะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันแก้ไขไม่ได้เพราะว่ามันเป็นจิตของมนุษย์ที่แท้จริงเลยมีโทรศัพท์เข้าอยู่นะ
ค่ะตอนนี้มีสายเข้ามาหนึ่งสายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ที่พูดนี่มันทุกคน ทุกคู่ครับ
ทุกคู่หรือเปล่าคะคุณอา
มันส่วนมากแล้วมันอารมณ์วูบเดียวเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนั้นไอ้ความหึงหวงความรักเนี่ยมันอยู่ในตัวอยู่แล้วมันซ่อนอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
น้อย
มันทำไมต้องเป็นแบบนี้ครับ
ก็นั่นไงก็เพราะไอ้คนเรามันยึดถือไงยึดติดนั่นแหละ
ครับ
การยึดติดนั่นแหละ
แล้วถ้า เรามีลูกด้วยกันเนี่ยแล้วก็ไปเนี่ย ถ้าเป็นนางกังฟูเนี่ยมีความรู้สึกไง
ก็นั่นไงครับก็บอกว่า เราก็ต้องถ้ายิ่งมีลูกเนี่ยเราก็ต้องยิ่งมีสติใหญ่เลย ถ้าเราทำอะไรลงไปแล้วลูกล่ะใครจะดูแลใครจะเลี้ยง
ใช่
ใช่ไหม
ครับครับ
นี่คือก็คือไอ้ที่ผมพูดเนี่ยหมายความถึงว่าให้มีสติในการยั้งคิด
ครับ
ให้มีสติในการที่จะทำอะไรเนี่ยอย่าให้มันเกิดปัญหาอย่างที่เป็นข่าวเห็นไหมผัวยิงเมียยิงลูกยิงเมียยิงตัวเองยิง
ครับครับ
อะไรต่างๆอะไรอย่างนั้นนะ มันจริงๆแล้วมัน
มันหลายปัญหาครับ
ไม่สมควรนะถ้าเรายอมรับกับความที่เป็นไปได้ของมันเนี่ยถ้าเรายอมรับกับมันนะเรารักแท้คือการเสียสละถ้าเขาจะคิดว่าเขาจะไปแล้วได้ดีกว่าก็เราให้เขาไปเถอะ
ครับ ครับ
นะเราลูกเต้าเราก็ดูแลครอบครัวเราก็ยังเป็นสุขอยู่
อ่า
มัน
เดี๋ยวช่วยบอกคนสมุทรปราการหน่อยนะว่า ผม ไม่ได้เงียบหายไปไหนหรอก
ยังไงนะ
บอกคนสมุทรปราการหน่อยค่ะว่าเขาไม่ได้เงียบหายไปไหนหรอก
ไอ้คนสมุทรปราการน่ะ
อ๋อ
คนสมุทรปราการน่ะ
บอกสมุทรปราการ
เนี่ยจำผมได้ไหมเนี่ย คนอยุธยาเนี่ย
คนอยุธยานะอ๋อ
อ๋อ ค่ะ
บอกเขาด้วยนะว่าไม่ได้หายไปไหนหรอก
ก็บอกผ่านไปเดี๋ย วสมุทรปราการเขาดูอยู่เดี๋ยวเขาก็โทรเข้ามาแหละนะ
ครับครับ
โอเคโอเคครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมใช้รายการนี้ให้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมก็ได้นะครับไอการที่จะสื่อสารบอกผ่านกันอะไรกันต่างๆก็ใช้ได้นะครับ
ค่ะ
เราก็ถือว่ารายการนี้เป็นรายการของคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเราอย่าคิดว่า รับชมรายการแล้วก็จะต้อง
นั่งรับชมเฉยๆสามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าโทรเข้ามาพูดคุยกับทางรายการได้ค่ะ
ให้ ใช่เพราะว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับเราจะต้องช่วยกันนำเสนอ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้เรื่องของการเรื่องเพศเนี่ย มันไม่มีอะไรสอนไม่มีอะไรที่เป็นตำราเราจะต้องค้นคว้าหากันเอาเองไอ้สิ่งเหล่านี้แหละครับผมถึงบอกว่าเราสองคนที่พยายามมานั่งพูดกันอยู่นี้
ค่ะ
เราจะพยายามเป็นตัวกลางในการสื่อนำให้ท่านนำเสนอเข้ามาแล้วเราอาจจะตอบหรือเราอาจจะนำเสนอกลับไปก็คือแพร่หลายในสิ่งไอ้เรื่องเพศเนี่ยให้มันกระจายวงกว้างขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วอย่างทุกวันนี้ เพศชายเนี่ย เรื่องการงานเรื่องการหาเงินเรื่องการดูแลครอบครัวมันเป็นปัญหาหนักอยู่แล้ว
ค่ะ
พอถึงกลับถึงบ้านกลับถึง ครอบครัว เรื่องสมรรถภาพทางเพศ อ่อนแออ่อนด้อย อันนี้ก็คือหัวใจเหมือนกันในการที่จะอยู่เป็นครอบครัวอยู่เป็นคู่ครอง ผู้ชายเยอะๆนะครับมุ่งมั่นในการที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวทำการงานอะไรมุ่งมั่น ซะจนเรียกว่าฝ่ายเดียวจนกระทั่งมันหนักหนาสาหัสสากันพอกลับมาบ้านปุ๊บเหนื่อยเพลียอ่อน
ค่ะ
อารมณ์ความรู้สึกก็หมด ไม่มีทีนี้ไม่มีมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆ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  ตัวเอง มันก็เป็นปมด้อยของตัวเองแล้วยังต้องสร้างปัญหาให้กับคู่ครองของตัวเองอีกด้วยเพราะว่าธรรมชาติในเรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยมันจะต้อง ต่อเนื่องถึงกันนะครับ ไอ้สิ่งเหล่านี้แหละเพศชายหลายหลายท่านที่สมรรถภาพทางเพศเสื่อมอายุมากขึ้น สมรรถภาพทางเพศเสื่อมถอยเสื่อมแบบไม่ค่อยมีพลังอะไรอย่างนี้ก็ต้องรู้จักในการออกกำลังกายบ้างรู้จักในการที่จะกระตุ้นเตือนตัวเองบ้าง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ฝ่ายหญิงนี่ก็สำคัญนะ
ค่ะ
ฝ่ายหญิงนี่ก็จะต้องคอยที่ จะเป็นตัวที่จะหนุนนำ คอยที่จะเกื้อหนุน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ากลับมาตัวใครตัวมัน อยู่กันอย่างว่า ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยกันอะไรกันอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าการเป็นคู่สามีภรรยากันจริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องเอื้ออาทร เอื้อเอ็นดูต่อกันแล้วก็คอยที่จะ หนุนนำกัน
ค่ะ
คือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือ เป็นฝ่ายเสนอบ้างสนองบ้างไม่ใช่แต่จะคอยสนองอย่างเดียวแล้วฝ่ายชายที่ออกไปนอกบ้านกลับมาเหนื่อยเพลียเหนื่อยอ่อน ก็อาจจะหลงลืมในเรื่องราวเหล่านี้ไป ไอ้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์กันเนี่ย มันเป็นความสำคัญของคู่ครองแล้วก็ครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม 40 50 60 ยังสามารถที่จะมีอะไรกันได้แต่พออายุมากขึ้น กับละเลยกับไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสนใจต่างฝ่ายต่างอ่อนแออ่อนด้อยไปแล้วความหมายความมุ่งหวังของชีวิตก็ไม่มี
ค่ะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้สำคัญนะครับลองพิจารณาดูสิครับ ถ้ารักยังหวานแหววอายุ50 60 ยังจีจีจ๋อจ๋อยังมีความกระหนุงกระหนิงกันลูกเต้าก็พลอยมีความสุขไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
เห็นพ่อเห็นแม่เห็นอะไรต่างๆมันแบบมันไม่ใช่ทำหน้าตึงทะมึงถึงแล้วก็ทำแบบอย่างชนิดว่าเหมือนกับตัดจากโลกภายนอกไปแล้วอะไรไปแล้วอะไรอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าไอ้สิ่งเหล่านี้แหละผมถึงบอกว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ผู้ชาย ควรจะเสริมสมรรถภาพสร้างสุขภาพตัวเองสร้างพลังตัวเองเพศหญิงก็เช่นกันก็ต้องคอยดูแลตัวเองดูแล สุขภาพตัวเองดูแล ระบบของตัวเองให้ความ เป็นสาวความสวยยังคงมี ผู้หญิงบางคน พออายุสัก30กว่า40ปล่อยตัวเป็นยายเพิงเลยแล้วจะไปบ่นว่าฝ่ายชายเนี่ยโอ๊ยทำไมปันใจไปคนอื่นทำไมอะไรก็ไม่ดูแลตัวเองล่ะ
ค่ะ
ไอ้นี่ ก็คือหัวใจ ผู้ชายนะมันไม่ต้องห่วงหรอกก็ ยังไงออกนอกบ้านก็มันก็มีโอกาสแล้วก็มีหนทางที่ จะทำอะไรได้มากมายกว่าเกินกว่าที่จะคิดแล้วครับ เอาคุณผู้ชมอย่านิ่งนะครับอย่านิ่ง โทรเข้ามาครับนะครับโทรเข้ามา
ค่ะ
ร่วมกันในการที่จะดำเนินรายการจัดรายการตรงนี้แหละครับมีอะไรมีปัญหา
ค่ะ
เรื่อง
หลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นอกเล็กอกใหญ่หรือว่าไม่แข็งไม่สู้
หลายๆเรื่อง ความรัก
เสื่อมสมรรถภาพทางเพศความรักหรือว่าจะฝากข่าวประชาสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่นะคะโทรเข้ามาพูดคุยกับทางรายการได้ค่ะ
มีอะไรข้องใจมีอะไรที่ไม่รู้ท่านถามมาได้ครับเพราะว่าไอ้เรื่องราวทางเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เราสามารถที่จะขยายความให้ท่านรับรู้ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ ก็ได้รับข่าวมาจาก ทางแฟนคลับของเรา
ค่ะ
เรื่องบอกว่ามี เขาบอกว่าเขาเจอตัวยา
ค่ะ
สำหรับในการรักษาโรคเอดส์
อืม
เขาบอกเลยนะ
ค่ะ
แล้วเขามีรูปให้ดูมีเป็นหลักฐานเลยว่า เป็นผุพองอะไรต่างๆแล้วเนี่ย กินยาของเขาไปแล้วเป็นยาสมุนไพร
ค่ะ
รู้สึกว่าจะมาจากทางฝั่งพม่าอะไรเนี่ย กินแล้ว ไม่ถึง15วัน แผลผุพองอะไรหายหมดเลยโอ้ก็ดีใจนะ
อืม ค่ะ
ถ้ามันเป็นไปได้อย่างนั้นจริงๆเนี่ย ก็ทางโน้นเขาติดต่อมาแล้วก็เรื่องโรคเกาต์
ค่ะ
นี่ถนัดเลยนี่ตัวเองเป็นเกาต์เลยบอกว่าขอทดลองได้ไหม
ค่ะ
ขอทดลองได้ไหมตัวเองเป็นเกาต์นี่แหละ อาเป็นเกาต์อยู่
ค่ะ
ขอทดลองได้ไหมเขาบอกว่าถ้ากินของเขานะ5วันนะรับรองเลยว่าหาย
ค่ะ
เนี่ย ก็เลยบอกว่าเนี่ยกำลังประสานอยู่ถ้าหายจริงดีจริงเอาเราจะประชาสัมพันธ์ให้เลย
ค่ะตอนนี้มีสายเข้ามาหนึ่งสายนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
อยากถามว่า คือว่าผู้ชายอะค่ะ
ห้า
แฟนหนูนะคะโทรจากเชียงใหม่อะค่ะ
โทรจากเชียงใหม่ครับ
คือว่าอายุ60แล้ว
ห้า แล้วยังไง
เมื่อก่อน ดิฉันก็คิดว่าเขาแก่แล้วเขาคงไม่มีอะไร แต่เดี๋ยวนี้เขา นี่ มีอารมณ์มากคือว่า ไม่ได้มีอะไรกับหนูกับเด็กกับดิฉันหรอกค่ะ คือว่า เขาชอบแอบคุยโทรศัพท์แล้วเขาก็ไปทำช่วยเหลือตัวเองแบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็
แอบ
พอ มานอนพอหนึ่งพอดิฉันแกล้งกอดแกล้งเล้าลมเขา ก็ตีศอกกลับเพราะว่ายังไม่ยุ่งกับกูรำคาญกูมีอารมณ์อย่างเงี้ย ฉันคิดว่าคงแก่แล้วคงไม่มีนะคะ
ไม่ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า ต่อให้อายุเท่าไหร่ก็ตามนะครับตราบใดถ้ายังมีลมหายใจอยู่เรื่องอารมณ์มีแน่นอนอย่างคุณก็มีอยู่
ค่ะ เมื่อก่อนก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
คุณก็ต้องมีแต่ทีนี้ว่าไออารมณ์ของการร่วมเนี่ยมันไม่สมประกอบกันไงคล้ายๆกับว่าเขาอาจจะจินตนาการแล้วช่วยตัวเองใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เห็นนะแอบเห็นไหม
เห็นค่ะ
เห็นนะก็คือ เขาอาจจะ คงจะไม่กล้าออกไปเที่ยวข้างนอก นะเพราะอายุมาก
เที่ยวก็เที่ยวค่ะ
เที่ยวนะ
ค่ะ
เที่ยวด้วย
เที่ยวด้วย
โอ
เข้าร้านอาหารบ่อยเลยค่ะ
้ เหรออย่างนั้นก็ กลับดึกด้วย กลับดึกไหม
ค่ะ
กลับดึกไหม กลับมาบ้านดึกไหม
โอ้ป่านนี้ยังไม่กลับเลยค่ะ
บางวันไม่กลับเลยโอ้ใช้ได้เลยนะเนี่ย
ไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วไปตั้งแต่9 โมงเช้าแล้วป่านนี้ยังไม่กลับเลยค่ะ
โอ้
งั้นก็แสดง
โทรไปถึง10 สายแล้วไม่ยอมรับ
ก็มันคือมันเป็นอย่างนี้ครับคือในลักษณะอย่างนี้นะครับก็คือหมายความว่าเขาชอบ
เขาเบื่อดิฉันใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่เบื่อเนี่ยมันไม่เบื่อหรอกแต่มันหมายความว่าเบื่อในสรีระเบื่อในความ
จำเจ
อะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่ว่าไอ้เรื่องไอ้ความผูกพันยังมีอยู่นะครับความผูกพันยังมีอยู่แต่ไอ้การที่จะมีเซ็กกันเนี่ยรู้สึกว่าเขาคง
ค่ะ
ไม่ต้องการกับคุณแล้วล่ะ
อ๋อ
เพราะว่าแต่ว่าต้องการกับอ้อวัยรุ่นอะไรอย่างนั้นมากกว่า
ค่ะ
ในความรู้สึกจริงๆแต่ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับเราก็ต้องยอมรับในสิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องยอมรับในสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
ก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับก็ปล่อย
ตอนนี้ฉันก็ทำใจมาทุกวันนะคะ
ก็ปล่อยเขาก็ปล่อยเขาไปนะแต่ยังไงเขาก็ยังกลับบ้านอยู่แล้วอยู่กับเราอย่างดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อยู่ก็อยู่ไปงั้นนะพูดอะไรก็ไม่เข้าหูอะไรนิดนะก็ด่า
<laughs> ก็เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะครับแล้วลูกเต้าล่ะ
คุณ อาคิดว่าเขามีคนใหม่ไหมคะทำอย่างเงี้ย
ไอ้มีคนใหม่คงไม่มีหรอกคงตลอดแล้วมันต้องถามว่าเขามีเงินไหมล่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ
ถ้าไม่มีเงินไม่ต้องไปกลัวหรอกว่าไม่มีสมัยนี้ต้องมีเงินถึงจะมีเมียน้อยได้ถ้าไม่มีเงินมีเมียน้อยไม่ได้นอกจากซื้อหาชั่วคราวอย่างนั้นเท่านั้นเองละครับ
โอ้ ไม่หรอกที่ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ต้องการเงินหรอกค่ะ
เหรอ
ต้องการคนต้องการคนไง
เอาถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยเขาเหอะ เราก็ได้สบายตัว
เขาก็ไปหา2-3 วันก็ไปที2-3 วันก็ไปทีแบบเนี้ย
เอาปล่อยเขาเหอะปล่อยเขาเหอะเนาะอายุป่านนี้
แต่ผู้หญิงเนี่ยไม่เอาเงินหรอกค่ะ
เอาดีๆสิก็เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไงก็ดีแล้วล่ะ
เพราะว่าเงินไม่มีให้เขาอ่ะ
แล้วลูกเต้าล่ะ
มันเลี้ยงตังค์ไม่มีสักบาทเลยขอตังค์เติมน้ำมันรถแล้วก็ไป
เหรอ <laughs> แล้วลูกเต้าล่ะ
แล้วป่านนี้ยังไม่กลับเลยเนี่ย
แล้วลูกเต้าล่ะ
บอกไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
แล้วลูกเต้าล่ะ
ลูกก็อยู่อีกที่หนึ่งก็มีครอบครัวแล้ว
เหรออ๋อ
แล้วผู้หญิงคนนั้น เขาก็อยู่ไม่ไกลคือว่าถ้าเขาไม่ไปเขาก็ส่งข้อความเข้ามา
อืมอืมอืม
ส่งข้อความเข้ามา พอเขา
ปล่อยเขาเหอะ
ฟังเขาก็เปิดอ่านดูเขาก็ลบทิ้งพอที่ฉันถามเขาก็ถามอะไรเขาบอกอะไรไม่รู้
ก็ไม่เสียตังค์เยอะก็ช่างเขาเหอะ <laughs>
ให้โบนัสโทรฟรีอะไรไม่รู้เขาบอกอย่างเงี้ยแต่ที่ฉันเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่า
อ๋อครับ
วันนี้เจอกัน
อืม
20:00 เขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
ฉันเห็นแล้วแต่เขา
อ่ะ เออ
บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ ใครไม่รู้เขาโทรเขาส่งผิดเขาว่า
ก็เอานะ
จะส่งผิดได้ไงก็เบอร์เราถามเขาว่า
เออ ก็เอานะก็
เขาบอกไม่ใช่พอ
ปล่อย
เนี่ยเขารีบไปตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ จนป่านนี้ยังไม่กลับเลย
<laughs> ปล่อย ปล่อยให้เขาไปที่ชอบที่ชอบเถอะ
อาจารย์ว่าควรจะเลิกกับเขาดีไหมคะ
<laughs> ไม่มันอายุป่านนี้แล้วเลิกกับไม่เลิกก็มีค่าเท่ากันแล้วครับอย่าให้ลูก
เนี่ยเขาบ่นจะไปบ้านเขาอยู่เรื่อยเนี่ยแต่เขาไม่ไปหรอกบ้านเขาอยู่ฉะเชิงเทราแต่ เขาจะไปหาผู้หญิงคนนี้แหละ
ก็มันทำไงได้ล่ะในเมื่อถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นไตใหญ่นะเขาไม่ใช่คนไทยหรอกค่ะ
ฮะ เหรอ
อ๋อไทยใหญ่
อ๋อ ก็คงจะหลงเสน่ห์กันติดเสน่ห์เขาก็ดีแล้วล่ะปล่อยเขาเถอะ
ก็น่ะที่ทำงานเขานั่นแหละ
ปล่อยเขาเหอะปล่อยเขาเหอะเนาะ อายุป่านนี้แล้วอ่ะ มัน60 ไปแล้ว
นั่นแหละ แล้วคุณนาจะให้ดิฉันคิดยังไงล่ะคะ
ก็ทำใจให้มันสงบสงบซะแล้วก็ ห่วงลูกห่วงเต้าดีกว่าเป็นต้นแบบของลูกเต้าดีกว่า
ก็ดิฉันทุกวันนี้ก็เอาลูกเต้ามาเป็นที่ตั้ง
ใช่ถ้าเลิกกันแล้วเดี๋ยวลูกเต้าก็จะมีปมด้อยนะ
อายุเท่าไหร่แล้วคะขอโทษทีค่ะ
แต่ลูกเต้าก็ไม่ชอบแล้วล่ะค่ะเต้าเขาบอกอ่ะ พ่ออยากจะไปก็ไปเถอะจะดูแลแม่เองเขาว่าอย่างเงี้ย
ปี เออนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวลูกมันก็รู้
ค่ะ
เขาก็บอกกูไม่ไปหรอก
เองแล้ว
ไม่ไปแล้วพ่อทำอย่างนี้ทำไมเขาบอกกูทำอะไรมา
<laughs> ก็ไม่ยอมรับหรอกไม่ยอม
พ่อไปทำอะไรมาล่ะ กูไม่ได้ทำอะไรแล้วลูกเขาก็บอก
แล้วปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ครับ
ใครคะ
คุณอายุเท่าไหร่ปีนี้
แฟน น่ะเหรอ
ตัวคุณ
60 กว่าแล้วค่ะ
โอ้ย60 กว่าแล้วก็ปล่อยเขาเหอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยเขาเหอะ
เอ๊ะทำไมเขาถึงเป็นคนบ้าๆแบบนี้อะคะคุณอาค่ะ
<laughs> ผู้ชายก็เป็นอย่างนี้แหละครับต้องยอมรับแล้วเนาะ
ค่ะ
เนี่ยลูกเขาบอกให้อยากไปหาผู้หญิงคนนั้นก็ไปเถอะเขาก็ไม่ยอมไปแล้วก็อยู่แบบ
เอา ก็ใช่
ว่าอยู่อย่างแบบทรมานนะคะ
ก็ปล่อยเขาเหอะนะ
ไม่ทำการทำงานอะไรเลยมีแต่กินกินนอนนอนกินกินนอนนอนอ่ะ
<laughs>
2 วันไปที3 วันไปทีไปหาผู้หญิงคนนั้นน่ะ
เอานะเอานะมัน
บอกแค่นี้ตังเติมน้ำมันรถกูก็ไปแล้ว
<laughs> มันอายุ
เนี่ยไปแล้วก็ไป
มัน
จนป่านนี้ยังไม่กลับเนี่ยไป2-3 วันก็ไปแล้ว ทำอย่างเงี้ยทุกวันเลยมึงฉันก็ทนไม่ได้เลยโทรมาหา
ครับครับได้
คุณอานี่แหละค่ะให้มีปรึกษา
ก็อดทนสักนิดนึงนะครับเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น
แล้วจะทำไงให้เขาดีอะคะ
ก็ค่อยๆนะครับเดี๋ยวยังไงก็ไม่มันอายุป่านนี้แล้วมันไม่มีความจริงใจต่อกันแล้วครับเดี๋ยวสักวันหนึ่งเขาก็ต้องยุติบทบาทของเขาเชื่อเถอะ นะเชื่อเถอะใจเย็นๆนะ
คุณควรจะพูดยังไงให้เขา กลับมาดีเหมือนเดิมอะคะ
ครับเอาใจเย็นๆใจเย็นแล้วมีอะไรก็โทรมานะครับ
อยู่กันมาตั้ง40 ปีแล้วนะคะ
ครับครับมีอะไรโทรมานะครับ
ก่อนก็ดีดีอ่ะ
ครับก็คนเราเมื่อเปลี่ยนแปลงได้โอเคครับนะครับขอบคุณครับ
นั่นแหละมาเปลี่ยนมาปี2 ปีมันนี่แหละ
<laughs> ใช่ใช่เอาอดทนนะ
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะจะอดทนค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
เห็นไหมว่ามันเป็นเรื่องที่บางทีเห็นไหมล่ะว่าไอ้มันไม่น่าเกิดมันก็เกิดนะเพราะฉะนั้นต้องมีสติต้องมีสติแล้วก็มีความยั้งคิด
ค่ะ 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 ค่ะ
อย่าคิดอะไรหุนหันพลันแล่นชั่ววูบนะครับอ้าวช่วงนี้
ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราคงต้องพักเบรกสักครู่ค่ะ
Here comes the big boss. Let's get it on. Everybody was kung fu fighting. Those kids were fast as lightning. In fact, it was a little bit frightening. But they fought with expert timing.